สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ ฟื้นแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะคะ พอดีว่าก็หลังจากที่เราไปเลาะในเมืองกันมาก็ไป นอนงีบที่โรงแรมประมาณสองชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็พอตื่นขึ้นมานะคะ คุณสาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาของที่ ร้านพี่อ้อนะคะ ที่เราเอาของสดไปฝากตู้แช่ของแกไว้นะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะฝากไว้ค้างคืนนะคะ แต่ทีเนี้ย เอ่อเรือนะคะที่จะต้องออกจากที่ที่นี่ก็คือประมาณเก้าโมงเช้านะคะ แต่ว่าร้านพี่อ้อเนี่ยเปิดประมาณสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาของกลับมา ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรา ก็มี ตู้เย็นในโรงแรมนะคะ แต่เป็นตู้เย็นเล็กๆก็ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา ของที่แช่แข็งใส่ตู้เย็นไว้ พวกผักพวกผลไม้ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแช่ตู้เย็นก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่คืนเดียวนะคะ เวลามันมีน้อยนิดนะคะ ก็ อย่างเงี้ยละค่ะ ไปไหนก็ได้เหมือนกับประมาณว่าวิ่งราวเอานะคะ <laughs> นี่นะคะถึงแล้วนะคะ ร้าน Exotic นะคะ เป็นร้านของ พี่อ้อนะคะ คอฟูนะคะ ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะคะ เจ้าของร้านไม่อยู่ค่ะ เจ้าของร้าน ไปไหนไม่รู้ แน่ปะดอนน่ะอากาศเป็นมวยดอยดอคิดใจดอ ไอ้ดอไอ้ดอ น่ะคิดแต่ป่ะนะลูก
Mm.
<laughs>
Το.
สวัสดีค่ะ
Καθόλου το κοιτάξουμε.
นี่นะคะคือ
Μαλακία ρε
พี่อ้อนะคะ
ρε.
มีเสียงมีเสียงมีเสียงสามี
ไปลบ ไม่เป็นไร
Είδες μεγάλη εικόνα, ξέρεις δουλειά με τα ρούχα και...
ได้เจอกันทันทีนะคะ หลังจากหลังจากที่
เดี๋ยวเสียงมันจะเบาแล้วแอนเอามาใกล้ๆไหมเอามาใกล้ๆแล้วก็ถ่ายใหม่เมื่อกี้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะนี่ เพราะว่าอันนี้ไม่มีปัญหาหรอก
สวัสดีค่ะ
หน้าสดหน้าสด
<laughs> สดมาก <laughs> ได้เจอกันสักทีนะคะ นี่คือพี่อ้อเจียนะคะ จากอยู่เกาะคอร์ฟูนะคะมาดามดอยนะคอร์ฟูนะคะ
มาดามดอยให้เกาะคอร์ฟูนะคะ ใช่แล้วฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกันค่ะ
F F C F C F C เอ่อ Achita Pamuan พี่อ้อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่อ้อเป็นคนพูดน้อยนะคะพูดไม่เก่งนะคะ
ไม่จริงเลย
พี่อ้อเป็นคน
คนนี้เป็นคนนี้เป็นอาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์ที่แบบว่าให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ
วันนี้ดีใจนะคะที่แอนนะคะได้มาที่เกาะเนาะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็ ไม่สะดวกสบายเรื่องเพราะว่าต้องเปิดร้านทำร้านด้วยนะคะก็เลยไม่ได้พา น้องไปดูแลเท่าที่ควรนะคะยังไงก็ก็ เดี๋ยวไว้รอบหน้าสถานการณ์มันดีกว่านี้เนาะช่วงนี้ก็ก็นะ
ไม่ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะเพราะว่าตัวชิตาเองก็มาแบบปุบปับ
ไม่เป็นเนาะ ใช่แล้วก็แอนเขาก็มาด้วย
เวลาน้อยเวลาน้อย
หน้าที่การงานของเขานะคะเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเกาะอื่นอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วแอนเป็นไงชอบป่ะเกาะนี้เคยมาเคยมายัง
ชอบ นี่ครั้งแรกค่ะ
มีครั้งแรกใช่ไหมชอบไหมได้ไปไหนมาบ้าง
ค่ะ ชอบชอบ ก็ไปในเมืองใช่ไหมที่มันมี
โอเค
ที่มันมีอ่าตึกรามบาจองที่มันมีเขาบอกว่าเป็นคุกอ่ะ
โอเค อ๋อไปโซนนั้นโอเค
เป็นคุกใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเข้าไปในคุก <laughs> แต่
โอ้ สามีดีนะคะพามาเกาะคอฟูพาไปดูคุกค่ะคุณขาคิดดูแล้วกันนะคะชอบพาไปดูคุกนะคะอื่นๆอันอื่นสวยงามเขา
ไป เปล่าเลยค่ะ คือไปคนเดียว
เอ้าไปคนเดียวอีกนะคะ
สามีไปอีกทางหนึ่งเราก็ไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อข้างหน้ารู้ละไปตรงไอ้นั่นแน่เลยที่เขาเรียกอะไร
Να φεύγουν να πούνε, δώσε λίγο, δεν σου τα τσάμπα, δώσε να φεύγουν.
อ่ะคุณสามีเร่งแล้วต้องไปแล้วค่ะเวลาหมดโอ้ยเนาะสู
โอเค เอาไปสั้นๆสั้นๆแล้วก็ไปตัดต่อรวมกับอ่ะ
ค่ะ
กดปิดก็ได้งั้นเดี๋ยวไงกดปิดก่อนนะคะแล้วก็ยังไงนะคะฝาก Achita Pamuan ด้วยนะคะแล้วก็ใครไปใครมาเนาะปีหน้าปีที่มันไม่มีโรคมีอะไรระบาดนะคะใครมาก็แวะมาได้นะคะพี่อ้ออยู่ที่เกาะเอ้ยอยู่ที่หาด Ipsos นะคะร้านชื่อ Exotic แวะมาทักทายกันได้นะคะไม่ต้อง เอ่อ ซื้อมาซื้อหาอะไรก็ได้แต่แวะมาทักทายกันนะคะ
ค่ะเจ้าของร้านน่ารักมากค่ะเอาของสดมาฝากตู้เย็นเต็มเลย
โอเค
<laughs> ไปแล้วไม่มีเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
โอเคไปด้วยกัน อ่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
แล้วแล้วบ๊ายบายค่ะแล้ว
เมื่อกี้ไปร้าน Exotic นะคะร้านของพี่อ้อ มันมีความรู้สึกเหมือนว่าไปวิ่งราว <laughs> เวลามีนิดเดียวได้คุยกันนิดเดียวแล้วแบบว่าฝากของไว้ก็เหมือนกับว่าโอ๊ยเนี่ยรีบเอารีบกลับโอ๊ยไปแล้วเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยตายแล้วปุบปับทัวร์จริงๆนะคะแบบปุบปับอะไรทุกอย่างเลยเวลานี่โอ้โหพ่อคุณเอ้ย ขอให้ฉันสักสองวันสามวันหน่อยก็ไม่ได้โอ้โหนี่สองสามชั่วโมงก็ยังไม่ได้แบบโอ้ตายแล้ว สิบนาทียังไม่ถึงเลยเนี่ยปึ๊บปั๊บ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 ไปแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย ไปแล้วโอ้ย มาเที่ยวหรือมา วิ่งราว <laughs> มาให้เมื่อยเนาะ <laughs> แต่ก็ดีกว่าอยู่บนเขาแหละว่ามาเหอะ ด้วยเวลาของเรามีจำกัดนะคะ เวลาที่มีน้อยนิด ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปที่ โรดา ใกล้ๆกับซิดารี ที่ซิดารีนี่นะคะ ก็จะมีร้านอาหารของคนไทยนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปเยี่ยมร้านอาหารของพี่คนไทยนะคะ คือพี่ล่านั่นเองเที่ยวอะไรเนี่ย ช่วงนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะ ทุ่มครึ่งนี้ยังไม่มืดนะคะ ยังบรรยากาศดีอยู่เลย ไม่ร้อนด้วยแม่เสียดาย เสียดายที่มีเวลาน้อย จากตรงนี้ไปไปเมืองที่ว่าเมื่อกี้ <laughs> เมืองอะไรวะ <laughs> ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> เออดูท้องฟ้าสิ สวยจุงก้อนเมฆวาสนามาน้อยพี่น้องเอ้ย มาทะเลยามใดกะค่ำๆแนวนี้แหละ เขาเจ้าเศร้า เขาเจ้าเลิกเล่นน้ำกันเบิดแล้วเจ้าของจึงได้มาฮอดทะเล <laughs> วาสนาค่อย โอ้ยนะสู <laughs> ตรงนี้คือบรรยากาศของเมืองโรดา โรดานะคะ ยามค่ำคืนนะคะ โรดา <laughs> อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ ไม้มะกอกนะคะ อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นคู่นะคะ สิบสี่ยูโร อันนี้สิบหกยูโร อันนี้อันเดียว สามยูโรนะคะ นี่เป็นครกบดยานะคะ มีของที่ระลึกจากไม้มะกอก จากต้นมะกอก อุ้ย อันนี้เป็นอ่างอะ อ่างสลัดอะ ชามสลัดอะ โอ้ งาม งามเลิศ มองมองดูนี่นะ ข้างในอ่ะ อุ้ยตายแล้ว เอาไปทำไอ้นั่นน่ะ ทำ ทำคาลิมบ้า ถ้าจะเลิศมาก นี่นะคะ พอพูดถึงคาลิมบ้า มันก็มีกล่องอยู่ตรงนี้เลย คาลิมบ้า แปดยูโร ตายแน่ๆเลย อยากได้ นี่นะคะ เป็นคาลิมบ้า สองสี่หก คาลิมบ้า เจ็ดคีย์ ไม่เคยเล่นนะ เคยเล่นแต่ สิบเจ็ด คีย์ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
Κινηματογραφικό συνεργείο έξω από το μαγαζί. Πού θα ταξιδέψεις;
ฟังเสียง ฟังเสียง <laughs> เสียงไม่ เสียงไม่ไปอ่ะ <laughs> เล่นไม่เป็นอ่ะ ตัวนี้แล้วถ้าเป็นตัว สิบเจ็ด คีย์นะ จะโอเค I I I got the seventeen key of this. I got one.
Oh, and it is uh, with seventeen, huh?
Yes, it's seventeen, but I it's very nice. But I I like if it has um seventeen, so I can
This is uh, a normal one. Okay. Different sizes of uh, the, the coconut, of course.
Yeah. Yeah. นี่ทำจากกะลามะพร้าวนะ
Simple one, of course.
คะ
It's a simple one.
Yeah. จากกะลามะพร้าวแล้วก็แต่ละอันเนี่ยมันจะมีไซส์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เออ ไอเดียดีมากอ่ะ ชอบเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ ที่เนี่ยนะ
Το μαράκα.
บาร่ากะ บารากะนะคะ อันนี้เรียกว่าบารากะ ซึ่งทำมาจากกะลามะพร้าวแล้วก็ตกแต่งแบบนี้นะคะ <laughs> เอาก็
Έλα μου πώς το λένε. I don't know how we call Πώς το λένε αυτό το...
Πώς το λένε αυτό?
Πώς το λένε;
Δεν ξέρει. อะไรก็ไม่รู้
Ούτε αυτό ξέρει, ούτε αυτό ξέρει. Αυτό είναι έτσι.
อ่า
Α, φλαμίγκο!
เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจอ่ะ
Και έχουμε και αυτό που κάνει θόρυβο, ροκάνα.
อ่า น่ารักน่ารัก Είναι όμορφα πολύ.
Ναι, είναι πολύ ωραία. Πολύ ωραία γιατί είναι από ξύλο.
Ναι, ναι.
Ξύλο και φυσικά.
Ναι, από ξύλο, από το λάτ ελιά.
Ελιά, ναι.
Ναι, ναι. นี่เป็นเขียง เป็นเขียง เป็นเขียงนะคะ วิมานเขียงนะคะ อันนี้สามารถที่จะไปทำเป็นคาลิบา เอ้ย มันสวยมากเลย อันนี้เป็น อุ้ยชามสลัดแต่อันนี้ อันนี้รูปทรงเหมือน เหมือนหอยนางรม โอ้ไม่เจ้า มีแต่อันสวยๆ นี่ ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาอันนี้ไปทำเป็นคาลิบ้านะ มันจะเลิศขนาดไหนเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นกล่อง อันนี้เป็นกล่องนะคะ โอ้ นั่นไง โอ้ย สวย สวยมาก ชามสลัดนะคะ ชามสลัดนะคะ ลายไม้ขอบอกว่ามันสวยมาก ดูนะคะ ดูนะคะ ลวดลาย โอ้ย หัวใจจะละลาย I would die here โอ้ย ดูสิเนี่ย หัวใจคอฟู ตะกร้า มีตะกร้าด้วยเนี่ย โอ้ ตะกร้าโคตรสวยเลย ดูสิ ตะกร้าไม้ ตะกร้า Όλα αυτά είναι όμορφα.
Είναι πολύ όμορφα γιατί είναι από το ξύλο, είναι natural, είναι φυσικά,
Ναι.
είναι φτιαγμένα από χέρι,
Ναι, ναι. Handmade?
handmade.
Yeah. โอ้ย อืม
Πράγματα για decoration, μηχανές, ελέφαντες, ζωάκια,
แน่ อันนี้ของตกแต่งนะคะ
κορνίζες, frames, και για το σπίτι και για το, και την κουζίνα.
แน่ แน่
Είναι πολύ ωραία πράγματα.
ตอนนี้นะคะก็คืออืมเสร็จจากที่โรดาแล้วนะคะ ก็คือใกล้จะเที่ยงคืนนะคะ เราจะต้องไปหาพี่ล่ากับกับพินนะคะที่ Sidari นะคะ อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะนัดพี่ล่าเอาไว้นะคะว่าสี่ทุ่ม แต่ว่า ลูกค้าก็เลือกของแบบว่านานมากเลือกแล้วเลือกอีกบรรจงเลือกทีละชิ้นทีละชิ้นอชิตาก็ใจจะขาดใจจะขาดนะคะว่าโอ้ยมันจะไม่ทันนัดแล้วไม่ทันนัดแล้ว สุดท้ายนะคะมันก็เนี่ยกว่าจะเสร็จนะคะ ก็ปาเข้าไปเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็สะกิดคุณสามีบอกว่าซิดาลีซิดาลีนะคะ คุณสามีก็โอ้ยรีบเก็บกระป๋องกระเป๋านะคะ ไป มาขึ้นรถนะคะ แล้วแบตเตอรี่ก็จะหมดนะคะ แบตก็จะหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ เหลืออยู่นิดเดียวนั่นไงคะโอ้ยไปแล้วแบตหมดแล้ว <laughs> โอ้ยจะไปหาพี่ล่าดีก็คงจะไม่มีแบตไม่มีอะไรนอน แย่จังเลย ถ้ายังไงก็ต้องเอ่อ ต้องโบกมือบ๊ายบายกันตอนนี้ก่อนนะคะ เผื่อว่าแบตไม่มีแล้วเราก็จะไม่ได้ say goodbye กันนะคะ ก็เอ่อ ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบจบคลิป ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยาซา